อาการที่กล้องในแอป line นะคะ เวลาที่เราเปิดเข้าถ่ายรูปแล้วขึ้นจอมืดจอดำอาการนี้โทรศัพท์เราไม่ได้มีปัญหานะคะ ที่มีปัญหาคือแอป line หยกโทรติดต่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่ซัมซุงให้แล้วนะคะ หรือใครที่ยังไม่แน่ใจต้องการที่จะติดต่อสอบถามเองก็ได้ถ้ากลัวโทรศัพท์จะมีปัญหาโทรสอบถามกับเจ้าหน้าที่ก็ได้นะคะ โทร หนึ่งสองแปดสอง ได้เลยนะคะหยกโทรไปเมื่อวานนะคะ เนื่องจากว่ามีอาการที่จอดำเป็นกันหลายเครื่องเลยในโทรศัพท์มือถือซัมซุงเป็นกันเยอะหลังจากที่อัปเดตเวอร์ชันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งที่ว่าเครื่องเป็นเครื่องใหม่แกะกล่องซื้อได้ไม่นานก็มีอาการนี้นะคะ เจ้าหน้าที่แจ้งว่าตัวเครื่องไม่ได้มีปัญหาอะไรที่มีปัญหาคือเวอร์ชันของแอป line ต้องรอให้ line ปล่อยเวอร์ชันใหม่ออกมาอัปเดตก่อนอาการเหล่านี้ก็จะหายไปนะคะ แต่ละคนก็จะได้อัปเดตไม่พร้อมกัน เนื่องจากว่าเราเปิดใช้งานไม่พร้อมกันนั่นเองค่ะ ของใครที่มีปัญหาอาการนี้อยู่นะคะ กล้องดำจอมืดในแอป line ให้เข้าเช็คใน Play Store บ่อยๆ ถ้าขึ้นให้อัปเดตเมื่อไหร่ก็รีบอัปเดตเลยนะคะ ไม่ต้องไปแก้ไข ไม่ต้องล้างเครื่อง ไม่ต้องถอนแอปแล้วนะคะ ในกรณีนี้นะคะ ก่อนหน้านั้นหยกแก้ไขเครื่องลูกค้าคือสำรองข้อมูลถอนแอป line ออกนะคะ ดาวน์โหลดติดตั้งใหม่ใส่ข้อมูลกลับเข้าไปก็ใช้งานได้ตามปกตินะคะ แล้วก็มีลูกเพจหลาย ๆ ท่านที่โทรสอบถามเข้ามาหยกก็ใช้วิธีแก้เป็นวิธีเดียวกัน แต่หลาย ๆ คนบอกว่าไม่หายค่ะ ไม่หายถอนแล้วโหลดใหม่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ แต่สำหรับวิธีแก้เบื้องต้นนะคะ เราใช้วิธีถ่ายรูปผ่านกล้องหลักก่อนก็ได้ ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่อยกลับมาใช้งานในแอป line ใช้รูปที่เราถ่ายจากกล้องหลักในการส่งก่อนก็ได้นะคะ เพราะตอนนี้รอให้ line อัปเดตอย่างเดียว เราแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีหลาย ๆ คนตกใจล้างเครื่องล้างข้อมูลถอนแอปหมดแล้วกลับเข้ามาก็ใช้งานไม่ได้ ยิ่งบางคนนะคะ กลับเข้าไลน์เดิมไม่ได้ด้วย ไม่ต้องไปแก้ไขอะไร รอให้ไลน์ปล่อยเวอร์ชันใหม่ออกมาอัปเดต ตัวแอปก็จะใช้งานได้ตามปกติค่ะ